วันนี้การตัดมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่ได้อรรถรสก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มันจบแล้ว หมดกัน แผนล้มเหลวหมดแล้ว แถมยังทำเรื่องไร้ยางอายต่อหน้าคุณท่านอีกด้วย เขาคงไม่ต้องการฉันแล้ว <coughs> คุณท่าน สงบหรือยัง คุณท่านคะฉันผิดไปแล้ว คุณท่านได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะนะคะ ต่อไปฉันไม่กล้าทำอีกแล้วค่ะ นั่นมันสองชีวิตเลยนะ เธอก็รู้ว่าถ้าแผนชั่วร้ายของเธอสำเร็จ จะทำลายทั้งชายที่ไม่รู้เรื่องและคุณหนูกู้ด้วย แม้ว่าแก๊งหัวจะฆ่าคน แต่ฆ่าไอ้พวกที่ชั่วเท่านั้น ไม่เคยใช้แผนสกปรกเช่นนี้ เธอมีบุญคุณต่อฉัน ฉันถึงไม่ทำอะไรเธอ แต่ถ้าเธอทำเกินสามครั้งแล้วก็ ฉันจะไม่ไว้หน้าเธออีกเลย ถือว่าฉันยังใจดีกับเธออยู่ ฉันจะให้คนเอาเธอออกไปอื่นว่าเธอเป็นนางสนมที่ถูกทิ้ง ต่อไปจะไปแต่งงานที่ไหนก็เชิญ คุณท่านคะ ฉันไม่กล้าทำอีกแล้วค่ะ ถือว่าเห็นแก่คุณพ่อของฉันเถอะนะคะ ยกโทษให้ฉันด้วยเถอะค่ะคุณท่าน ครั้งสุดท้ายนะคะ ครั้งสุดท้าย ฮะ สำนึกได้ตอนนี้ก็สายไปแล้ว จะขอโทษ ก็ขอโทษกำเพิดตัวเองเถอะ <laughs> กำเพิดของฉันนั่นเหรอคะ <laughs> กำเพิดของฉันมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ หลายปีมานี้ ถ้าคุณคุณหัวไม่กลัวที่จะมองฉันสักนิด ฉันคงไม่ตกอยู่ในสภาพนี้หรอกค่ะ คุณให้เกียรติผู้หญิงซะเหลือเกินนะคะ ความเสแสร้งนี้ จะทำไปจนถึงเมื่อไหร่กัน อันที่จริงก็คือคุณหลงรักนางผู้หญิงแซ่กู้คนนั้นจนหัวปักหัวปั๊มแล้ว ทนไม่ไหวที่จะผลักไสฉัน ให้ไปแต่งงานกับนั่นสิท่า <laughs> แกแทบจะเป็นพ่อเขาได้อยู่แล้วนะ แกอยากจะรักอีนางนั่น แต่ไม่กล้าบอกอีกเหรอโธ่โถ คุณหัวผู้สูงส่งนี่มันขี้ขลาดตาขาวซะจริงๆ อย่าพูดซีซัวนะ ฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเพิ่งจะอายุยี่สิบเก้าเองนะ เฮ้ย ไม่อิง เธอตั้งสติหน่อยสิ ถ้าทำฉันโมโหอีกแล้วก็ ตายไปแล้ว ก็ไม่มีใครเสียดายหรอกนะธุระของฉัน ไม่ต้องให้เธอมาจัดการหรอก ทำไม ฉันว่าผิดตรงไหน คุณหัวผู้สูงส่งรักกับเด็กหญิง ถ้ามีใครรู้เข้ามีหวังนั่งไม่อยู่กับที่แน่ ฉันจะบอกให้คนทั้งเมืองเย่รู้ ว่ารสนิยมประหลาดประหลาดของแกน่ะ งั้นเหรอ ฉันหวังว่า เธอคงไม่มีโอกาสนั้นแล้วสินะ จิ๋วสิ จัดการเธอซะ เออนี่เป็นเรื่องอะไรกัน ถึงทำให้คุณหัวโมโหได้ขนาดนี้ บอกคนอื่นไปว่า ไม่อิงถูกส่งไปที่หนานหยางแล้ว อย่าให้คนรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะคุณกู้ คุณหัวครับ เธอเป็นลูกสาวของผู้มีบุญคุณของคุณไม่ใช่หรอครับ นายพูดถูก แต่เธอไม่ใช่ผู้มีบุญคุณของฉันต่างหาก คุณหนูกู้ต่างหากที่มีบุญคุณกับฉัน อะไรนะ ถูกส่งไปหนานหยางแล้วเหรอ นางมาลาย อย่างหล่อนน่ะถูกส่งไปหนานหยาง ยังถือว่าน้อยไปด้วยซ้ำ คนแบบเนี้ย ต้องรู้จักความทุกข์สักบ้าง ก็ดีเหมือนกันนะ ที่นี่ก็จะได้สงบสักที เดี๋ยวไปสนุกกันต่อที่บ้านฉันไหมล่ะ เอ่อ วันนี้ที่บ้านฉันมีแขกน่ะไว้คราวหน้าแล้วกันนะ ขอโทษด้วย รู้ไหม ว่าตอนนี้มันขนาดไหนน่ะ <laughs> ไร้มารยาทจริงๆ มีแขกมาที่บ้านแต่กลับไม่ทักทายนะเนี่ย อย่าทำเป็นเมินฉันสิยะ อ๋อ นี่ชิงโจคือลูกสาวของน้าฉัน น่ะ อ้าว ชิงโจเองเหรอ หวัดดี ฉันชื่อ หลันจื่อหยวนนะจ๊ะ อ้าวสวัสดีค่ะคุณหนูหยวน คุณหนูหยวนอะไร เรียกคุณพี่สิ เธอคนนี้รู้จักฉันเหรอ เออขอโทษค่ะคุณหนู ฉันไม่กล้าตี ตัวสนิทกับครอบครัวของคุณหรอกค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ เอ่อราตรีสวัสดิ์ค่ะ คุณหญิงใหญ่ คุณหนูหยวน ชิงโจวคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย คางคกขึ้นวาต่างหากล่ะ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟัง ดีเลยฉันกำลังสนใจนางขึ้นมาแล้วล่ะ หลันจื่อหยวน เหมือนจะเคยเจอที่ไหนนะ ญาติพี่น้องของเจิ้งเจิ้งฉินฉันก็รู้จักหมด แต่ไม่เคยได้ยินชื่อแซ่หยวนเลยนี่นะ ญาติของหล่อนก็ออกจะรวย แต่ก็ไม่ได้โอ้อวด ฉันว่าต้องมีเบาะแสบ้างล่ะ มีโอกาสต้องตรวจสอบซะหน่อยละ อ้าว หลันจือกลับแล้วเหรอ ทำไมไม่ให้เธออยู่ต่ออีกหน่อยล่ะ เออ ครั้งนี้ หลันจือมาทำธุระนำสินค้าเข้าไปยังฮ่องกง ทางครอบครัวนะคะ เธอนั่งเรือสำราญมาถึงเมืองเย่ เฉิงนี่ตั้งใจมาเยี่ยมเยียนพวกเรา อย่างไรก็ตาม หนานกิงก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองเย่ไว้คราวหน้าฉันจะชวนเธอมาอีกนะคะ ฮ่องกงในฐานะบ้านของเธอคงไม่ธรรมดาสินะ ก็ไม่แปลกที่กู้กุ้ยจางอยากจะพัวพันกับเธอ คุณแม่คะดูนี่สิคะนี่เป็นกระเป๋าที่จือหลันให้หนูมานะคะ เธอซื้อมาจากเมืองท่าเลยนะคะ ว้าว นี่เป็นของฝรั่งเศส ราคาไม่ใช่ถูกๆเลยนะเนี่ย ว้าว นั่นสิ เออ เดี๋ยวปีหน้าเศร้ากู้ก็จะไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ฝรั่งเศสแล้ว ก็คงต้องซื้อกระเป๋าแบบนี้กลับมาให้พวกเธอแหละนะ ไปเรียนแลกเปลี่ยนเหรอ <laughs> ถึงเวลานั้นผมจะเอาให้ดูดีกว่านี้มาให้เลยครับ คุณท่านคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ อ๋อ คุณท่านครับ คุณท่านครับ กระโตกกระตากอะไร เอาให้มันเหมาะสมหน่อยสิ สีหน้าเปลี่ยนไวจริงๆนะเนี่ย ป่วยเป็นอะไรอีกล่ะ เอ่อ มารบกวนแล้วครับ ขอประทานอภัยด้วยนะครับท่านกู้ โอ้ คุณหัวมาได้ยังไงครับเนี่ย เออ มานั่งทานข้าวด้วยกันสิก่อนสิครับ ผมจะใช้ให้คนไปเตรียมอาหารให้ อ๋อ ไม่เป็นไรครับท่านกู้ ผมมาคราวนี้เพื่อเชิญคุณชิงโจไปคฤหาสน์ของผมซะหน่อย เออ น้องสาวของผมไม่ค่อยสบายนะครับ ต้องการให้คุณกู้ไปดูอาการซะหน่อย เออ ชิงโจได้เลยหรือยัง รีบตามคุณหัวไปสิ เออ ได้ค่ะ อะไรขึ้น เออ คราวหน้าก็โทรมาก็พอเลยครับ เดี๋ยวผมให้ชิงโจไปหาคุณเอง อ๋อ ขอโทษด้วยนะครับ คุณหนูกู้ ลำบากคุณต้องไปอีกแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เรารีบไปกันเถอะ ฉันเป็นห่วงหลงจริง เออ ค่อยๆไปนะครับ เห็นหรือยังหรอพวกเธอ ต้องเอาเศร้ากู้กับชิงโจเป็นตัวอย่างนะ หาเรื่องให้มันน้อยๆหน่อย เออ อเล็กซานเดอร์ รู้เทคนิคทางการแพทย์นิดหน่อยๆ มันจะวิเศษวิโสอะไรขนาดนั้นกันเชียว สักวันฉันต้องรู้ว่าแกมีดีอะไรให้ได้ คฤหาสน์ตระกูลหัว ชิงโจ ฉันมั่นใจในทักษะการแพทย์ของเธอรีบดูให้หน่อยว่าตกลงฉันเป็นอะไรอ่ะ ใจเย็นๆก่อน บอกมาสิว่าเธอมีอาการยังไงบ้าง เอ่อ ก็มีอาการมึนๆหัว หายใจติดขัด ร่างกายดูไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง ฉันไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไรใช่ไหม ยายบ้อง อย่าตกใจกลัวไปเลย เธอแค่เป็นโรคลมแดดนะ เดี๋ยวฉันจ่ายยาให้พักฟื้นสักสองสามวันก็คงไม่เป็นไรแล้วล่ะ เออลมแดดเหรอ ที่แท้ อาการแบบนี้เขาเป็นลมแดดเองเหรอ เคยได้ยินแค่ชื่อโรคลมแดดสาเหตุของโรคมันเกิดจากอะไรน่ะ ไม่กี่วันมานี้อากาศมันแปรปรวนมาก แน่นอนว่ากลางวัน เธอได้รับผลกระทบจากอากาศร้อนพอตกดึกก็ได้รับความเย็นเข้าไป เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เดี๋ยวฉันกลับแล้วนะ ลำบากคุณหนูกู้ แล้วเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับ อ่าเดี๋ยวฉันเรียกรถกลับเองค่ะ ไม่ต้องลำบากหรอก ไม่ลำบากหรอกครับยังไง ผมก็ต้องไปแถวนั้นอยู่แล้ว ผ่านบ้านคุณพอดีก็จะได้แวะไปส่งคุณด้วย คุณเก็บของแล้วไปด้วยกันกับผมเถอะนะครับ เออชิงโจให้พี่ชายฉันไปส่งเถอะนะ จะได้ไม่เป็นลมแดดเพราะรถลากไงล่ะ อ๋อ งั้นก็ได้ ช่วงนี้คาดว่าไม่ต้องออกจากบ้านนะ เธอมีเรื่องอะไรก็โทรศัพท์มาหาฉันได้เลย เดี๋ยวฉันมาหา จ้า ฉันจะโทรนะจ๊ะ หลงจิ้ง เธอต้องฟังคุณหนูกู้ให้มากๆนะ อยู่บ้านพักผ่อนดีล่ะ อ้าวงั้นฉันกลับก่อนนะ ไว้เจอกันคราวหน้า อืม รับทราบค่ะพี่ เอาไว้เจอกันนะชิงโจ คุณหนูกู้ไม่เพียงแต่ฉลาด เพียบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตา และยังสละสลวยอีกด้วย ถ้าได้แต่งงานกับเธอคนนี้ ฉันก็ไม่ต้องการคนอื่นอีกแล้วล่ะ แต่ก็อย่างที่หมวยอิงพูดแล้วนะ ฉันแก่จะเป็นพ่อเธอได้แล้ว เขาก็ดังถอนหายใจนี่ คุณหัวคุณไม่สบายอะไรหรือเปล่าอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่ฉุกคิด ขึ้นมาว่าตัวเองแก่แล้ว อู้ คุณหัว คุณมีอายุน้อยที่สุดในแก๊งเขียว มีที่มีขึ้นมาตั้งสองร้อยกว่าปี คุณจะแก่ได้ยังไงกันนะคะ คุณหนูกู้ ช่างพูดเก่งจังเลยนะครับ หมดกัน ฉันเพิ่งจบสนทนากับเธอไปเหรอเนี่ย เออ ผู้เฒ่าใหญ่ เขาว่าห่างกันสามรุ่น จะว่าอย่างนั้นก็เถอะ อายุของฉันกับเธอ ไม่ใช่ห่างกันแค่สามปีซะหน่อยนะเนี่ย อย่างน้อย ฉันต้องเข้าใจเธอ จากความชอบของเธอก่อนสินะ เออ ใช่สิ เธอยังไม่ได้ทานข้าวเลยสินะ ฉันเรียกเธอออกมาซะก่อนงั้นฉันขอเลี้ยงข้าว เธอ เธอชอบทานกวางตุ้งหรือเปล่าล่ะ เออ ทานข้าว หากปีศาจร้ายนั้นเห็นเข้า เกรงว่าทั้งเมืองเย่จะต้องถล่มทลายแน่ๆเออขอบคุณค่ะคุณหัว ฉันมีธุระตอนบ่ายเลยค่ะ ไว้คราวหน้าแล้วกันนะคะ ได้ ไว้คราวหน้าค่อยนัดแล้วกัน ทำให้เธอลำบากใจหรือเปล่านะ ครั้งที่แล้วไปเลือกซื้อเสื้อผ้ากับพี่ชายยังถูกสิวให้สือเหวี่ยงใส่ซะขนาดนั้น อันที่จริงฉันคงแก่เกินไปคุณหนูกู้คงจะลำบากใจที่ต้องไปกินข้าวกับฉันสินะ ถ้าหากว่าเขาไม่เห็นว่าฉันอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีกแล้วก็ ขอบคุณค่ะคุณหัว ไม่อยากจะคิดเลย เฮ้ยยังไงก็ต้องรักษาชีวิตตัวเองไว้ก่อน บ้าชะมัด หิวมากเลย ฉันอยากกินกวางตุ้งอ่ะ <laughs> เอาคำขอบคุณไปไว้ก่อนนะครับ ไว้คราวหน้าผมจะตอบแทนให้ เอ่อ คุณหัวคะเกรงใจเกินไปแล้วค่ะ นึกย้อนไปถึงช่วงแรก ทั้งวันรู้จักแต่การลบราฆ่าฟันเพื่อเลื่อนขั้นไม่รามือ จนกระทั่งวันนี้ฉันมีอำนาจ ทำให้ไม่มีใครกล้าดูถูกฉันแล้ว เพิ่งจะเริ่มรู้ว่าตัวเองขาดอะไรไปสักอย่าง คนเรานี่อายุมาก แล้วเท่านั้นแหละถึงจะเริ่มหวนถึงวันเวลา ที่ไม่หวนกลับมา ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากจะเป็นแค่เด็กนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งที่ได้เที่ยวเล่นกับเธอ ทำไมคุณหัวดูเหมือนมีเรื่องไม่สบายใจอะไรสักอย่างนะ เพราะใหม่อิงงั้นเหรอ ช่างเถอะ จะว่าไปคงไม่เกี่ยวอะไรกับฉันนี่นา ทางที่ดีอย่าไปยุ่งเรื่องเขาดีกว่า เออหล่อนอีกแล้วเหรอ มีพิรุธแบบนี้ ต้องมีอะไรแน่ๆตามไปดูหน่อยแล้วกัน
นางผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ รอติดตามนะคะ วันนี้นิชามานิดหน่อย แต่ก็เดี๋ยววันนี้อาจจะมีคลิปเพิ่มก็ได้นะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หรือว่าวันนี้อาจจะมีข่าวดีเพิ่ม หรืออาจจะเป็นในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็รอติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ